ดีค่ะ พี่เป็นนายหน้าจริงๆหรอ
ใช่ครับน้องมีอะไรครับ
หนูพอจะมีที่อยู่อะค่ะพี่
ที่หนูอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ไหมที่ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่มากค่ะพี่พอดีพอดี
แล้วเป็นไงได้ไปดูแลบ้างไหมที่
แต่ว่ามันรกหน่อยนะคะพี่เพราะว่าแบบช่วงนี้หญ้ามันขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวพี่ไปดูนะพี่เอาเดี๋ยวมีดไปโกนออกให้ เดี๋ยวมีดไปถางออกให้
พี่ถ้าพี่ถางแล้วพี่จะเจอบ่อเลยนะ
เฮ้ย ที่หนูมีบ่อ
พี่บ่อค่ะพี่
ดีดิโง่แห่งดีลงปลาลงกุ้งได้
เฮ้ยบ่อหนูไม่มีปลาค่ะพี่
เอาไหมอะ
ไอช่วงนี้น้ำมันแล้งค่ะ
แรงมาหลายปียัง
หลายปีแล้วค่ะพี่แต่ถ้าช่วงที่น้ำมันมานะโอ้โหพี่
มายังไงมายังไง
ปริมบ่อค่ะปริมบ่อค่ะ
โอ้ยล้นบ่อเลย
ล้นค่ะ
ไอเราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปไอ้หนูพอจะถ่ายคลิปบ่อมาให้ดูได้ไหมลูก
พี่เดี๋ยวนี้เขาวิดีโอคอลกันแล้วค่ะ
เอาได้ เอาว่างๆเดี๋ยวคุยกับพี่แล้วกันเนาะไอ้น้ำเต็มบ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปช่วยวิทย์